ครับสวัสดีพี่น้องสวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาครับพบกัน วันพุธ ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2021 นะครับวันนี้เป็นวันพุธใน สัปดาห์ที่ 1 เทศกาลมหาพรตนะครับเราก็มหาพรตเราก็รู้แล้วนะครับเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ เตรียมชีวิตจิตใจของเราเพื่อจะได้ ร่วมกันฉลองการไถ่บาปของพระองค์ในวัน สมโภชปัสกานั้นอย่างดีนะก็ขอให้เราได้ใช้มหาพรตนั้น อย่าง มีคุณค่ามีความหมายและก็เสริมสร้างชีวิตของเราในแต่ละวันวันนี้บุตรศิลานะครับก็นำมาเสนอพี่น้องเช่นเดิมหนังสือบุตรศิลาวันนี้ในบทที่ 8 ตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 9 นะครับก็มีพูดไว้นะครับพูดถึงความรอบคอบและสามัญสำนึกนะครับเราเข้าใจนะสามัญสำนึกคืออะไรสามัญสำนึกก็คือ การรู้จักที่จะ ตัดสินใจแยกแยะอะไรผิดอะไรถูกใช่ไหมระลึกได้ว่าสิ่งใดควรทำไม่ควรทำสิ่งไหนดีไม่ดีอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ด้วยความรอบคอบคือด้วยเหตุด้วยผลด้วยการรู้จักคิดพิจารณาไม่ใช่ทำโดยอัตโนมัติอะไรอย่างนี้มีเขียนไว้ดังนี้นะครับก็เขียนไว้บอกว่า อย่าโต้เถียงกับคนมีอำนาจ เพราะท่านจะตกอยู่ในเงื้อมือของเขา อย่ามีคดีความกับคนร่ำรวย เพราะท่านจะต้องเสียเปรียบทองคำทำให้คนจำนวนมากเสียคน ทำให้พระทัยของกษัตริย์ลำเอียงอย่าโต้เถียงกับคนพูดพร่ำอย่านำฟืนไปใส่ไฟ อย่าเล่นกับคนโง่เพราะเขาจะด่าทอบรรพบุรุษของท่าน อย่ากล่าวดูหมิ่นคนบาปที่กลับใจ จงจำไว้ว่าเราทุกคน ล้วนมีความผิด อย่าดูหมิ่นคนชรา เพราะบางคนก็จะเป็นคนชรา เช่นกัน อย่าดีใจเมื่อผู้ใดสิ้นชีวิตจงระลึกว่าเราทุกคนจะต้องตายเช่นเดียวกันนะครับนี่เป็นคำติเตือนของ บุตรศิลาที่มีไว้กับพวกเราด้วยนะครับ อย่าไปโต้เถียงกับคนมีอำนาจคืออย่าไปทะเลาะกับ คน เจ้าพ่อ <laughs> พูดง่ายๆเลยไปทะเลาะกับคนมีอำนาจบาดใหญ่คนที่เป็นอย่าไปทะเลาะมันไม่มีอะไรคืออาจจะทำให้เกิดผลเสียกับเราด้วยเพราะว่าตกในเงื้อมือของเขาคือเขาอาจจะทำร้ายเราด้วยอะไรด้วยแต่เราไม่ได้กลัวนะไม่ได้กลัวเขาแต่ว่า เรายังอยู่ในภาวะที่เราต้องสร้างสันติเราไม่ได้ไปทะเลาะกับคนที่ ใจร้อนคนที่ชอบทะเลาะคนอื่นนั้นก็คงจะไม่ไป ต่อล้อต่อเถียงอะไรมันไม่เป็นประโยชน์อะไรและนี่ก็บอกอีกบอกว่าอย่ามีคดีความกับคนร่ำรวยหมายความว่า คนร่ำรวยเนี่ยมีคดีความกันเขาก็มีเงินมีทองมีอะไรต่างๆที่จะไป ต่อสู้กับเราเพราะฉะนั้นก็บอกว่าให้เรารู้จักดำเนินชีวิตของเราด้วยความสุภาพเรียบง่ายและด้วยความ ถ่อมตนนะครับนี่คือ สิ่งที่บุตรศิลาต้องการจะบอกว่าการเจริญชีวิตด้วยสันติคือต้องมีความสุภาพเรียบง่ายและก็ถ่อมตนในสังคมไม่ต้องไปอวดดีอวดใหญ่อวดโตหรือว่าหยิ่งจองหองอย่างนั้นก็จะมีแต่ความทุกข์นะครับ บุตรศิลายังบอกว่าทองคำทำให้คนจำนวนมากเสียคน ทำให้กษัตริย์มีใจลำเอียงมากกษัตริย์คือต้องการจะบอกว่าทรัพย์สินเงินทองเนี่ยจะทำให้คนเนี่ย เสียไปเพราะว่าไปหลงยึดติดแล้วก็ไป ละโมบโลภกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็จะทำผิดทำพลาดก็จะทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องบางทีก็ไปคดโกงเขาไปทำ ผิดต่อคนอื่นอะไรอย่างนี้นะเพราะนั้นเนี่ยบุตรศิลาเตือนให้มีใจ สุภาพถ่อมตนและก็ มีความพอเพียงในชีวิตของตนเองนะ อย่าโต้เถียงกับคนพูดพร่ำอย่านำปืนไปใส่ในไฟหมายความว่า อย่าไปทะเลาะกับเขาคนที่นี่ใจร้อนก็อย่าไปทะเลาะอย่าไปอะไรต่างๆให้อยู่ด้วยความสงบด้วยความอดทนของเรานะครับอย่าเล่นกับคนโง่เพราะเขาจะด่าทอบรรพบุรุษแล้วก็เตือนไว้ว่า จะ เห็นคนนี้เป็นอย่างนี้คนนั้นเป็นอย่างนั้นก็ค่อยๆดูค่อยๆอยู่กับเขาแล้วก็ พยายามที่จะใช้ความดีเนี่ยช่วยเหลือดูแลเขาให้เขาได้แก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนิสัยที่ไม่ดี อย่ากล่าวดูหมิ่นคนบาปที่กลับใจ นะเพราะว่าเราทุกคนก็ทำบาปเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราเห็นคนคนหนึ่งที่ทำผิดแล้วเขาขอโทษแล้วเขากลับใจเปลี่ยนแปลงชีวิต จงชื่นชมยินดีชมเขาให้กำลังใจเขา ที่เขาสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่าไปซ้ำเติมเห็นคนทำผิดแล้วอย่าซ้ำเติมแล้วก็ พยายามที่จะให้เขาเข้มแข็งขึ้นยืนขึ้นลุกขึ้นแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆขึ้นนั่นเองนะสำคัญมากนะ เพราะว่าเราทุกคนนั้นก็เป็นคนบาปเหมือนกันเราก็มีผิดมีบาปเหมือนกันเพราะนั้นต้องคิดดีๆนะครับแล้วก็บอกว่า อย่าดูหมิ่นคนชราอย่าดูหมิ่นคนที่บางทีหมดแรงแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วคนเฒ่าคนแก่เหมือนกันนะครับต้องให้ความเคารพความนับถืออะไรต่างๆว่าจะมีพูดต่อไปนะครับแต่ว่าวันนี้ก็พูดไว้อย่างนี้ แล้วก็อย่าดีใจเมื่อเห็นคนสิ้นชีวิต ไม่ใช่ดีใจโอ้ดีแล้วตายไปได้ก็ดีอะไร จะไปคนไทยชอบพูดนะ ทะเลาะกันแล้วก็จะบอกว่าเอาละตายไม่เผาผี ตายไม่เผาผีก็คือ ฉันแม้เธอตายไปแล้วฉันก็ยังโกรธเธออยู่ฉันก็ยังโมโหเองอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนี้สำหรับการเป็นคริสตชนไม่ใช่ เรารู้จักให้อภัยรู้จักยกโทษรู้จักที่จะทำดีกับทุกๆคนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้อง สิ่งที่บุตรศิลาสอนเนี่ยสำคัญนะครับสำคัญว่าให้เราเจริญชีวิตด้วยความสุภาพ ถ่อมตนเจริญชีวิตด้วยความสงบและเราจะมีสันติในใจ เราจะมีความสุขในชีวิต แล้วก็ไม่ต้องไป ทะเลาะต่อเถียงมีเรื่องมีราวกับคนอื่นคนที่ชอบไปทะเลาะกันเนี่ยนะสาเหตุก็เพราะว่าบางทีก็ยึดมั่นถือมั่นนะคิดว่าตัวเองเก่งตัวเองแน่จองหองนั่นเองใหญ่นึกว่าตัวเองใหญ่นั่นเองก็เลยเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นมาเพราะนั้นพระเยซูก็สอน บุตรศิลาก็สอนให้เรา สุภาพถ่อมตนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องขอให้เรามีความสุขมีสันติที่อยู่กับเพื่อนพี่น้องที่เราจะเจอในวันนี้และขอให้เราได้เป็นผู้ที่ทำให้เขานั้นมีความสุขด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอพระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด